วิชา เอ็ม อี เอ สองศูนย์ห้า นะฮะ ภาวะผู้นำทางการบริหารและภาวะผู้นำทางการศึกษานะฮะ สวัสดีครับนักศึกษายินดีต้อนรับสู่วิชา เอ็ม อี เอ สองศูนย์ห้า นะฮะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่หนึ่งนะฮะ วีคหนึ่ง ก็จะเป็นการกล่าวนำนะในวิชานี้ เรามาดูคำอธิบายรายวิชานะวิชานี้ทฤษฎีหลักการกระบวนการหน้าที่ดูไอ้คำที่ไฮไลท์เนี่ยนะคำไฮภาวะผู้นำเนี่ยจะเป็นจุดจุดสองจุดระหว่างจุด A กับจุด B จุด B จะเป็นจุดที่ดีขึ้นนะฮะเช่นคำว่าผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจุด A ก็ยังไม่เปลี่ยนจุด B เปลี่ยนแล้วสำหรับภาวะผู้นำเนี่ยภาวะผู้นำทางการบริหารเนี่ยเป็นการนำพฤติกรรมด้วยด้วยวิธีการต่างๆนะฮะเช่นมนุษยสัมพันธ์เช่นแรงจูงใจเช่นการแรงบันดาลใจเช่นจิตวิทยาเช่นขวัญกำลังใจเช่นทำให้มีอิทธิพลต่อเพื่อนร่วมงานหรือผู้ตามหรือสมาชิกในทีมนะฮะหรือว่าคนในองค์กรเนี่ยให้สามารถที่จะทำงานได้สำเร็จและก็มีประสิทธิภาพสูงนะฮะเพราะนั้นภาวะผู้นำเนี่ยเป็นเดี๋ยวจะมีสไลด์สไลด์ต่อไปนะอันนี้เป็นคำอธิบายรายวิชาดูไฮไลท์ท้ายๆเนี่ยจะเป็นลักษณะที่สิ่งที่เรียกว่า soft skill นะเพราะว่าผู้นำนี้เป็น soft skill นะฮะ soft skill ก็จะมี technical skill นะฮะก็ในสไลด์ต่อไปก็จะอธิบายว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับคนที่เรียนวิชานี้แล้วนะก็จะมีแนวคิดที่สำคัญในการที่จะมีภาวะผู้นำหรือสามารถที่จะนำนะฮะคนอื่นจนเราทำงานให้ประสบความสำเร็จมีประสิทธิภาพสูงทางการบริหารนะนี่คือภาวะผู้นำทางการบริหารสำหรับการบริหารการศึกษาเราก็จะมีภาวะผู้นำทางการบริหารการศึกษาหรือผู้นำทางการศึกษานะฮะก็จะมีในมคสามเดี๋ยวจะอธิบายในมคสามด้วยอันนี้คำอธิบายรายวิชาก็อยู่ในมคสามด้วยนะเรามาดูว่าในมคสามเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งสิ่งที่เรียกว่า Curriculum Mapping นะฮะก็คือการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดหัวข้อต่างๆนะฮะการศึกษาทั่วไปก็จะมีห้าหัวข้อนะฮะก็คือหัวข้อที่หนึ่งจริยธรรมความรู้วิชาต่างๆเนี่ยจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้เกิดการพัฒนาในสิ่งเหล่านี้นะอันที่สามคือทักษะทางปัญญาอันที่สี่คือทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะแล้วก็อันที่ห้าเป็นการวิเคราะห์เชิงตัวเลขและเทคโนโลยีทางการสารสนเทศนะฮะสำหรับครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์เนี่ยเราก็อาจจะมีข้อที่หกนะคือประสบการณ์วิชาชีพบริหารและทางการศึกษาและวิชาชีพครูด้วยนะสำหรับทางการบริหารการศึกษาเราก็จะเป็นใบประกอบวิชาชีพใบต่อไปจากวิชาชีพครูนะใครที่เป็นปบัณฑิตก็ตามเนี่ยใบใบต่อไปก็คือผู้ใบประกอบวิชาชีพ ผู้บริหาร ซึ่งอาจจะต่อไปอาจจะมีการแยกผู้บริหารการศึกษาและ ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษานะฮะ สำหรับการวัดและประเมินผลในวิชานี้ก็จะมี สามสิบ สามสิบ สี่สิบ นะ ก็คืองานส่วนบุคคล และการมีส่วนร่วมนะ สามสิบ คะแนน งานกลุ่มและการนำเสนองานกลุ่ม สามสิบ คะแนน นะฮะ งานกลุ่มนี้นักศึกษาสามารถ present ได้ ไม่ต้องเป็นตัวแทน present คนเดียวนะ สามารถในกลุ่ม ห้า คนเนี่ย กลุ่มหนึ่งจะมี ห้า คนนะ อาจารย์จะให้แบ่งกลุ่มเลยนะ แล้วส่งชื่อให้อาจารย์ด้วยนะฮะ แล้วก็อาจารย์จะให้งานกลุ่มในการ present งานกลุ่มเนี่ย ก็ สามารถ present ได้หลายคนนะ ไม่จำเป็นต้อง present คนเดียว และใครที่รับมอบหมายมา present ก็ไม่ต้องไปตำหนิเพื่อนบอกเพื่อนให้งานผมทำคนเดียวนะ ไม่คือเวลา present ไม่ต้องพูดอะไรลักษณะนี้นะ อืม ต่อไปก็คือสอบปลายภาคก็สี่สิบคะแนนนะฮะ งานกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ต่อไป งานแรกเป็นงานเดี่ยวเนาะ งานเดี่ยวส่ง เสร็จแล้วก็เป็นงานกลุ่ม งานกลุ่มก็อาจารย์ก็ คาดหวังให้ทำงานการทำลักษณะการทำงานเป็นทีม และก็การ มีมนุษยสัมพันธ์นะฮะ มีความการสื่อสารการที่มีประสิทธิภาพนะทำให้งาน มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีนะฮะ ต่อไปการตัดเกรดเนี่ย การตัดเกรดก็ตามนี้นะ เดี๋ยวนี้การตัดเกรดเนี่ยอาจจะเป็นมาตรฐานหลายๆมหาหลายๆสถาบันการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีโปรแกรมสำหรับการตัดเกรด แล้วก็โปรแกรมใส่เกรดของอาจารย์นี่ก็จะคล้ายๆกันนะฮะ เดี๋ยวนี้มหาลัยแต่ละที่ หลายๆที่ก็จะมี เว็บหรือ โปรแกรมสำหรับการใส่คะแนนการตัดเกรดนี่ที่คล้ายๆกัน แล้วก็นะฮะ เกรดก็จะตามนี้นะฮะ แล้วก็ จะได้ A ต้องได้ แปดสิบ คะแนนขึ้นไปนะ แต่ถ้าใครได้ เจ็ดสิบเก้า คะแนน ถ้าใครได้ต่ำไป หนึ่ง คะแนน แล้วอีก อีกหนึ่ง อีกเพิ่มให้อีกหนึ่งคะแนน แล้วจะเป็นเกรด เกรดที่สูงขึ้นนะ อาจารย์จะปัดให้เลยนะทุกคน แล้วก็ทศนิยมอาจารย์ก็จะปัดให้ ถ้ามีนะ จะปัดให้เป็นจำนวนเต็มขึ้นไปหมดนะฮะ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า ถ้าใครได้ เจ็ดสิบสี่ อาจารย์ให้เจ็ด เจ็ดสิบห้า เลยนะ ให้ ให้ B เลย ให้ B บวกไปเลยนะ ใครได้ เจ็ดสิบเก้า อาจารย์ก็ปัดให้เป็น แปดสิบ ไปเลยนะฮะ สำหรับคะแนนส่วนคะแนน มีส่วนร่วมส่วนบุคคลเนี่ยก็สำคัญก็ ถ้าใคร เข้าเรียน บ่อยๆนะ อาจารย์ก็ คิดว่าคงไม่มีปัญหานะ งาน งานไอ้คะแนน สามสิบ คะแนนนะคะแนนส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะ สำหรับงานกลุ่มก็จะดูอีกทีดู คุณภาพของงานแล้วก็การ present งานการสื่อสารการนำเสนอนะ ฝึกการนำเสนอและก็การทำงานเป็นทีมทำงาน ใครที่เป็นหัวหน้าก็ต้องแสดงภาวะผู้นำนะถ้าใครแสดงสิ่งเหล่านี้ได้มากๆก็ไม่ต้องกลัวเรื่องคะแนนเลยนะ เออเรียนกับอาจารย์นี่ได้ A ง่ายนะใครไม่ได้ A วิชาอาจารย์นี่คือผิดปกตินะฮะ ก็ทำตามครบตาม checklist ที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้สามสิบ สามสิบ สี่สิบทำครบนี่ก็ ถ้า ถ้าได้ไม่ถึงแปดสิบนะก็ ถ้าใครเข้าเรียนบ่อยๆก็อาจารย์ปัดให้เลยหนึ่งคะแนนสองคะแนนปัดให้ได้นะฮะ คะแนนก็ตามนี้นะถ้าใครไม่เข้าสอบอาจจะต้องติด ติดเอ่อ F นะถ้าใครไม่เข้าไม่เข้ากิจไม่ส่งงานใดงานหนึ่งนะอาจารย์ให้ติด F ไปก่อนแล้วก็มาคุยกันนะฮะ อ่ามาเริ่มที่เนื้อหาวิชาเดี๋ยวอาจารย์จะไปที่ เนื้อหาของการบริหารจัดการเนาะ เดี๋ยวจะไป แนะนำมคสามนิดนึงก่อน